Beautiful.
ก็กราบสวัสดีด้วยครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ รีเนทีวีนะครับ อ่า นี่ก็มาสอนโปร อะไรนะ โปรกันเด้งนะครับ นี่ก็ของคนอังกฤษอีกแล้วนะครับ ผมก็มาจากเขานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อ่า นี่ครับ โค้ดนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย คนก็น่าจะมีแล้วนะ กดค้นหาเลยนะครับอันนี้แบบละเอียดนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ ลบ ไอ หนึ่งศูนย์เก้าสองหกหนึ่งอะไรออกไปนะครับ ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปลบข้างหน้านะครับ เนี่ย ขีดหนึ่งศูนย์อะไรเนี่ย ลบออกไปนะครับ เหลือสองตัวนี้นะครับ อ่า ก็ปรับแต่งนะครับ นะ ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ตั้งแล้วกดแก้ไขนะเดี๋ยวแก้ไขนี่นะ แก้ไขนะครับ แล้วโค้ดนี้นะกดแก้ไขเลยนะครับ แล้วโค้ดนี้นะครับ ใช่ครับ แต่ก็ไปที่ด่านที่ด่านนะครับ กดกดทิ้งเลยนะครับ หุ่นยนต์นะครับ ก็ไปด่านเหลืองครับด่านเหลืองนี่นะด่านเหลืองนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เข้าห้องแล้วนะครับ เดี๋ยว เพื่อมันไม่เสียเวลานะครับอ่ะ ตัดแล้วนะ ก็ตัดไปช่วงนี้เลยนะครับอ่ะ นี่พอเข้าเกมนะครับนี่ครับ การเด้งครับแบบถูกวิธีนะครับผม อ่ะ กดกดค้นหาไอ้โค้ดโปรดำดินนะครับ โค้ดโปรดำดินนะ นี่นะที่ติ๊กให้นะครับเนี่ยค้นหาไปเลยนะครับ อ่ะค้นหาไปเลย หาไปเลยนะครับ อ่ะไม่เจอนะครับไม่เจอก็ เดินแล้วก็ยิงเลยนะครับ ปืนนะครับ หาใหม่นะครับ อ่าได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คุณลบนะครับ ลบไอ้สองตัวท้ายออกนะลบออกไปเลยนะครับลบออกไปเลยนะย้ำนะ ลบออกไปเลยนะครับ เนี่ยลบออกไปเลย ให้เหลือเนี่ยหนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่งสี่เจ็ดห้าเก้าสี่นะครับให้เหลือแค่นี้ครับ แล้วคุณก็กดปรับแต่งครับอ่า แล้วก็แก้ไขนะครับ แก้ไข แก้ไขเป็นโค้ดนี้นะครับ นะครับ ลบสามเจ็ด แปดสามเจ็ดแปดแล้วก็เก้านะครับ แล้วก็ไปเดินให้บอทยิงครับให้ตายนะครับ ให้มันยิงให้ตายเลยนะอ่า เปิดมานะครับให้คุณเดินมาเนี่ยตรงกระไดเนี่ย เดินมาตรงกระไดให้มันล่วงลงแบบนะครับล่วงลงมานะ แล้วให้คุณกดออกนะครับ กดออกเลยนะครับอ่า เดี๋ยวจะตัดตอนที่ ไปที่ด่านโปรนะครับ นี่ครับพอคุณทำเสร็จแล้วนะครับให้คุณเข้าห้องบอทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด่านไหนก็ได้นะแต่ผมก็แนะนำเป็นด่านนี้นะครับ นี่ผมก็ลบทิ้งแม่งไปเลยนะครับ ก็เข้าไปที่คุณจะโปรปืนอะไรผมก็โปร เอ เค นะครับ โปร เอ เค นะครับ เอ เค ธรรมดานะครับ เอ เอ สี่เจ็ด นะครับ ดูที่ว่ามันจะยิงหนึ่งเฮดได้ไหมครับ จะมาดูกันนะครับ ได้มาครับลบตัวหน้าออกไป ออกไปเลยนะครับ โปรหนึ่งเฮด โปรนี้ดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวหาไปนึงครับเยอะโค้ดเป็นเยอะมากครับ นี่นะครับ แนะนำอันนี้นะครับอ่ะผมแนะนำนะ ใครจะโปรไหนก็แล้วแต่นะครับ ดูที่ว่าจะหลุดหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่ะไม่หลุดนะครับอ่ะยิงได้นะครับ ยิงได้นะครับไม่หลุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ใครส่วนไม่เข้าใจก็สอบถามผมทางไลน์หรือทางเฟซนะครับ ถ้าใครแบบเออดูไม่ทันก็สอบถามผมทางไลน์นะครับ เดี๋ยวจะทำไอ้โค้ดไว้ให้นะครับ ทางไลน์เลยได้เลยนะครับ หรือทำรูปไว้ให้นะครับ อ่า ก็ฝากด้วยกดไลค์หรือกระทืบไลค์เยอะๆเลยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ มีโปรดีๆผมก็จะมาสอนใหม่นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ